สวัสดีค่ะ วันนี้พอกับแม่ชบาอีกแล้วจ้ะไม่ช่องแม่ชบาพาแซ่บมื้อนี้แม่ชบาพามากินตำหุ่งตำหุ่ง20 บาทนี่20 บาทตำซั่วไปซื้อเอาไปยังคือไปซื้อติ
ตำบ่แซ่บ
บ่แม่นตำบ่แซ่บคิดอยาก <laughs> คิดอยากแบบอันตำซั่วนะตำซั่วร้านค้าน่ะนะบ่เห็นมันบ่
เดี๋ยวเริ่มใหม่
บ่โฟกัส เริ่มมาเฮ็ดหยัง
มันบ่เห็น
บ่เห็นกับปั๊บหมดตัว มื้อนี้มากับน้องเตยจ้ะ บักถั่วพู บักถั่วพูแม่ค้าเอาให้ ตำหุ่งบ้านยายปอย ยายปอยเป็นไผยายปอยเป็นแม่ค้าขายตำบักหุ่ง ที่เปิดร้านมากว่า หลายสิบปี ตำหุ่งแล้วแซ่บเด้ระว่าน้ำปลาแดกแล้วแซ่บ อันละว่าเนาะละว่าเด้จ้ะบ่ได้ว่าเองละว่าหมาตำก็แซ่บว่าซั่นน้ำปลาแดกเรา <laughs> อันนี้ละว่าแล้วจะบ่เป็นคนว่าเอง มาจะมากินนำแม่ชบาจ้ะอ้อเดี๋ยวบอกก่อนอันแม่ชบาไปรักษาสิวมาสิวมันเฮอค่ะโพดดร.สาโรจน์อันเขาเจ้าว่าใช้อีกประมาณใช้ไปเรื่อยๆตอนนี้ยังบ่ใช้เดะมื้อนี้ไปกดมาซื้อใช้ไปเรื่อยๆอัน จักประมาณเดือนหนึ่งหรือว่า2-3อาทิตย์จั่งซี้หน้าแม่ชบาสิบวม สิวสิผุดขึ้นถ้าเบิ่งเด้อแม่ชบาก็สิอัดคลิปคือเก่าล่ะมาจ้ะบ่เว้าหลายอย่าหามากินนำแม่ชบาจ้ะ อ้าวนี่ๆๆเบิ่งๆเป็นแซ่บบ่
โอ้ยใจฮะ
โอ้ ยเนาะ มามา เตยมากิน
บ่หลายใหญ่หัง เออพี่เอาเบิ่ง ไอ้มังไป
เดี๋ยวก่อนขอมาลูก
เดี๋ยวจะบอกนี่กัน
มันอยู่แซ่บท้อง
ไอ้มังไปซื้ออันข้าวต้มให้ตา
เนาะ อืม
เรา ซื้อให้ซื้อร้านยายปอยไหม
อืม
แล้วก็ซื้อแล้วเอาไว้ให้ตากินยายปอยบอกว่า บ่แซ่บกับป่วยเท่านั้นล่ะ
<laughs> บ่แซ่บกับป่วยขนาดนั้นแม่ค้าว่า ฝีมือแม่ค้าผู้ใดกินแล้วบ่แซ่บแสดงว่าป่วย ในตู้มีบ่20 บาท ชบาน้อยนอน นอนเว้น นอนเตียง เอาตำหุ่งมากินโอ้ข้าวมากินกับมันสิแซ่บท้อง มามาเร็ว มาชิมเร็ว
บ่เว้าหลายอย่าง
<laughs> กินเบิ่ง ไอ้เขามีอย่างไร เอาของเหี่ยวแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวไปนั่งซื่อๆนี่
มาคุยมากินน้ำกันมันก็บ่เหงา
พี่ก็บอกนะแม่ คือบ่เว้า
มันก็มาบังคับให้เรา
เบิ่งแหน่
กินนี่ก็สิไปตำบักม่วง ซื้อบักม่วงมาแต่สมัยพระเจ้าสามหำ เขาจะตำเนาะ ชิมเบิ่งมันแซ่บ
มักม่วงสมัยพระเจ้าสามหำ พี่เคยเว้าไป
มันมีนอกกิน กินข้าวตำหุ่ง กินกิน ไม่ทำไหน ไหนบอก เศร้าหนาวแล้ว เมื่อวานยังบักหนาวหนึ่ง มื้อนี้เศร้าหนาวจ้อย ยามมื้อเช้าก็บ่หนาว บ่ทันได้กินข้าวใหม่เด้อ ข้าวเก่าอั่นบ่ทันเบิด
พี่ก็บ่ถ่ายปกกัน
ฮะ
ถ่ายปก
บ่ถ่ายเอาเนื้อเฮ็ด กินข้าวอิ่มแล้วก็ ชบาน้อยตื่นก็สิออกไปนา ออกไปนาน้องเตย ไปนาเจ้าของเนี่ย ออกไปหาบักสีดากินนะ บักสีดาแซ่บๆ สีดาหวาน
อันนี้บ่แม่นใหญ่แล้วบ่
ฮะ
หลายมื้อละ
ชบาน้อยมากินบักสีดา มันหวานแซ่บ ปลอดสารพิษนะ ปลูกเอง ปลูกไปขายตลาดนัด พี่เตยที่ซื้อสักอ่ะ อยู่หลังบ้านบ่ฮะ มีหม่อนหนึ่งบักใหญ่หนึ่ง สิ้นเติบสิ้นเติบ <laughs> สิ้นเดือนพี่เตยกับเสียง เปิดเทอม เปิดเทอมแล้วมันเนี่ย ชาวบ้านน้อยก็สิบ่มีหมู่ เอิ้นมานั่งนำเหงาบ่มีหมู่
นี่ก็ว่าเป็นเรื่องโจรนะ
ก็เห็นเครื่องหาห้องแล้วเขามาอีก
เลยเห็นแล้วเนี่ย
เออ บ่ฮอดไสแล้วก็บ่ฮอดว่าคิดยากหน้าสิบวม
บ่แม่น
หือ
ฮอดน้องสิบ่มีหมู่
บ่ อืม สิบ่มีหมู่ สิให้หาหมู่ ให้นอนอยู่บ้าน ไปโรงเรียน2 ขวบกว่า แม่นบ่ ไปโรงเรียน โรงเรียนหยังก็เขาเอิ้น
โรงเรียนอิหยัง
โรงเรียนวัด
โรง
โรงเรียนเด็กน้อยนะ
เรียนเตรียมอนุบาล
เตรียมอนุบาลบ่
อืม
เนอร์เซอรี่ เตรียมอนุบาล บักหุ่งอยู่นะ ไม่ได้ซื้อ เอาไปหน้ากับไปต่อตำ อืม เริ่มเผ็ด
ไปบอกเพิ่นออกพอดีแล้วเนี่ย
อืมบ่
แต่เพิ่นใส่บักหลาย
อืมเพิ่นมีลูกค้าบ่
อืม
มีแต่ผู้เดียวบ่
อืม ก็เบิ่งเพิ่นบอกแหน่ บ่กินกับป่วยน่ะเออกินบ่ได้กับป่วย
บ่แม่นบ่แซ่บบ่เนาะ
เออบ่แซ่บกับป่วย
มันก็แซ่บอีเดีย
แล้วถามถึงเรื่องกุ๊กไก่บ่
เอาแล้วคือรู้
หึ
แล้วก็เลยถามถึงกุ๊กไก่
เราว่าถามแต่ว่า มื้อนี้กุ๊กไก่ไปเรียนบ่เลาสิไปรับ
เราเห็นเตยอยู่บ้านไกลกุ๊กไก่หรือเปล่า
อืม บ่เลาว่าเสร็จ
อือฮึ
เลาว่าแต่อยู่บ้านตาดเลาเลยถาม เลาก็เลยถามว่า
กุ๊กไก่เป็นไผ
ฮะ
กุ๊กไก่เป็นไผ กุ๊กไก่เป็นร้านนั่นแม่ค้า พ่อหนอกหู บักพริกเผ็ด หมาเห่า
จบละ
หืม
จบละ
ผู้ใดมา
มันมี
หมามันเห่า
มันเห่าหมาอยู่ข้างนอก อิ่มว่ะไปกินไปหลายอย่างเลย
หนึ่งแบบเฮ้ยบักจอยขึ้นเป็นเศรษฐี
อืม แก้เผ็ด พี่นักแค่50นึง
อืม เลย เลยกินน้ำอัดลมหมดแล้วบ่
บ่ละ
อืม
บ่บอกว่าเอา
ใจดำแท้
ฮะ
ก็ใจดำแท้
อ่ะบ่บอกอ่ะแต่ก็กินเลยละแต่เพลินนะมันแซ่บก็ยังว่าอันนี้นะมันแซ่บ พี่เอาเว้ากับกล้องไม่หมอแล้วแต่ ไม่รู้เรื่องแล้วหมอ
เผ็ด เผ็ดเราอยากกินน้ำหวานๆเบิด กินจนเกลี้ยง กินจนเกลี้ยงตับ แต่มันน่ะเผ็ดเบิดละ โอ้ยเผ็ด โอ้ยไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นำนะจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ไปแล้วจ้า